เนาะอ่าเสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะแล้วเนาะค่ะอ่าเหลือแต่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะขาสับปุกจำปาค่ำกะเฮ็ดเล่นๆหัวๆอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้เนาะอ่าเสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะนี่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำต่อไปเนาะค่ะเนาะทำเพื่ออ่าหน้าที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะบรรลุเป้าหมายให้เสร็จนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะรับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเนาะค่ะอ่าเหลือแต่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะขาสับปกจำปาค่ำกะเฮ็ดเล่นๆหัวๆอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้เนาะอ่าเสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะค่ะเนาะอ่า ก็จะได้ไวกว่าเนาะค่ะเนาะปกจำปาค่ำกะอ่าเลย อ่าเฮ็ดวิธีนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าปกติการใส่แขนก็จะมีเป็นใส่ข้อเนาะค่ะเนาะอ่าปกจำปาค่ำมาเร่งว่าอ่า ใส่แขนไปให้เพิ่น ทำออกมาก่อนแล้วมาใส่ข้อเนาะค่ะกาที่อ่า ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ การทำงานตัวนี้ก็จะ บ่ค่อย ค่ะเนาะอ่าเสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะ ที่จะมี อ่าความ คึกคืนเท่าใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นงานที่ บ่ค่อยคุ้นเคยเท่าใดเนาะค่ะเนาะนี่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำ หน้าที่ที่ปกจำปาคำทำนี่ก็อาจจะคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นงานตัวเดิมเนาะค่ะเนาะงานชุดเก่าอ่าคณะนี้ก็จะ แต่เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่ามางานก็อ่ามาบ้างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ไม่บ่อยค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ได้ เสียเวลาในการเปลี่ยนซองเข้าซองออกเนาะค่ะเนาะปลูกจำปาค่ำก็เลยอ่าใส่มือเพียวๆเลยเนาะค่ะเนาะเป็นใส่ข้อเนาะค่ะเนาะอ่าปลูกจำปาค่ำมาเร่งว่าอ่า ใส่แขนไปให้เพิ่น ทำออกมาก่อนแล้วมาใส่ข้อเนาะค่ะ เพราะว่างานที่จะมารอก็จะเป็นอ่าการ ทำที่จะบ่ได้ใส่ซองเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ปุ๊กจำปาค่ำก็มาเก็บภาพบรรยากาศเพราะว่างานที่จะมารอก็จะเป็นอ่าการ ทำที่จะบ่ได้ใส่ซองเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ปุ๊กจำปาค่ำก็มาเก็บภาพบรรยากาศ โหมดการทำงานมาแล้วจ้ามื้อนี้ปุ๊กจำปาค่ำก็จะ มาทำงานเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะเร่งงานที่จะ อ่าก่อนวันหยุดค่ะเนาะอ่าเสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะ จุดของงานตัวนี้ไว้ตลอดเนาะค่ะ นี่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำ แต่เราก็ทำได้นะคะเพราะว่ามางานก็อ่ามาบ้างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ไม่บ่อยค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะอ่า ก็จะได้ไวกว่าเนาะค่ะเนาะปกจำปาคำกะอ่าเลย อ่าเฮ็ดวิธีนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าปกติการใส่แขนก็จะมีใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าในแขนเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ได้ เสียเวลาในการเปลี่ยนซองเข้าซองออกเนาะค่ะเนาะปลูกจำปาคำก็เลยอ่าใส่มือเพียวๆเลยเนาะค่ะเนาะใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าในใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าใน โหมดการทำงานมาแล้วจ้ามื้อนี้ปลูกจำปาคำกะจะ มาทำงานเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะเร่งงานที่จะ อ่าก่อนวันหยุดกันเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ได้ เสียเวลาในการเปลี่ยนซองเข้าซองออกเนาะค่ะเนาะปลูกจำปาคำก็เลยอ่าใส่มือเพียวๆเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะรับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ก็จะตามนี้แต่ พูดถึงความไวเนาะค่ะเนาะถ้าเราใส่ซอง มีซอง เป็นโตซอยเนาะค่ะเนาะการกับ ทำมา หลายมือแล้วค่ะงานชุดนี้เนาะค่ะเนาะด้วยความที่ว่า ใน โรงงานเนาะค่ะเนาะเพิ่นหยุดไปแล้วเนาะ เสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะที่จะมี ความ คึกคืนเท่าใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นงานที่ บ่ค่อยคุ้นเคยเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ที่ที่ปลูกจำปาคำทำนี่ก็อาจจะคือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าเป็นงานตัวเดิมเนาะค่ะเนาะงานชุดเก่า อ่าขณะนี้ก็จะใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าในที่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำจุดของงานตัวนี้ไว้ตลอดเนาะค่ะ นี่แล้วเนาะค่ะอ่าเหลือแต่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะขาสับปลูกจำปาคำกะเฮ็ดเล่นๆหัวๆอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะตามนี้แต่อ่าพูดถึงความไวเนาะค่ะเนาะอ่าถ้าเราใส่ซอง มีซอง เป็นโตซอยเนาะค่ะเนาะการ โหมดการทำงานมาแล้วจ้ามื้อนี้ปลูกจำปาคำกะจะ มาทำงานเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะเร่งงานที่จะ อ่าก่อนวันหยุดใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าในซองเนาะค่ะเนาะอ่าแต่เนื่องจากว่าเราทำทั้งคอทั้งแขนเป็นใส่ข้อเนาะค่ะเนาะอ่าปุกจะประคับมาเร่งว่าอ่า ใส่แขนไปให้เพิ่น ทำออกมาก่อนแล้วมาใส่ข้อเนาะค่ะ แต่เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่ามางานก็ มาบ้างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ไม่บ่อยค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วเนาะค่ะอ่าเหลือแต่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะขาสับปุกจะประค่ำกะเฮ็ดเล่นๆหัวๆอยู่เนาะค่ะเนาะแต่เลยบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำนี่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำนี่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำเนาะอ่าเสื้อแขนกุดผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไซส์สามค่ะแขนเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ได้ เสียเวลาในการเปลี่ยนซองเข้าซองออกเนาะค่ะเนาะปุกจำประค่ำก็เลยอ่าใส่มือเพียวๆเลยเนาะค่ะเนาะจุดของงานตัวนี้ไว้ตลอดเนาะค่ะ นี่อากาศที่อ่า ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ การทำงานตัวนี้ก็จะ บ่ค่อย แขนเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ได้ เสียเวลาในการเปลี่ยนซองเข้าซองออกเนาะค่ะเนาะปุกจำประค่ำก็เลยอ่าใส่มือเพียวๆเลยเนาะค่ะเนาะเป็นใส่ข้อเนาะค่ะเนาะอ่าปุกจำประค่ำมาเร่งว่าอ่า ใส่แขนไปให้เพิ่น ทำออกมาก่อนแล้วมาใส่ข้อเนาะค่ะ แต่เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่ามางานก็ มาบ้างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ไม่บ่อยค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะก่อนสงกรานต์ค่ะ แต่ว่าในโรงงานเขาก็หยุดไปแล้วล่ะค่ะ แต่งานที่ค้างอยู่เรายังไม่เสร็จนะคะ ปุกจะประค่ำนี่ก็อยากจะเก็บให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่า กะคือเก่าค่ะทำก็จะตามนี้แต่ พูดถึงความไวเนาะค่ะเนาะถ้าเราใส่ซอง มีซอง เป็นโตซอยเนาะค่ะเนาะการใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าในจุดของงานตัวนี้ไว้ตลอดเนาะค่ะ นี่จุดของงานตัวนี้ไว้ตลอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่เราก็ทำได้นะคะ เพราะว่ามางานก็ มาบ้างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ไม่บ่อยค่ะ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วเนาะค่ะอ่าเหลือแต่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะขาสับปุกจะประค่ำกะ เฮ็ดเล่นๆหัวๆอยู่เนาะค่ะเนาะแต่เลยบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้ใส่แขนของเฮาก็จะไวเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานเรามาหลากหลายเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ตั้งจักอ่าใน อ่าที่ที่ปกจำปาคำทำนี่ก็อาจจะคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นงานตัวเดิมเนาะค่ะเนาะงานชุดเก่า อ่าคณะนี้ก็จะแล้วเนาะค่ะอ่าเหลือแต่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะขาสับปกจำปาคำก็ เฮ็ดเล่นๆหัวๆอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก่อนสงกรานต์ค่ะ แต่ว่าอ่าในโรงงานเขาก็หยุดไปแล้วล่ะค่ะ แต่งานที่ค้างอยู่เรายังไม่เสร็จนะคะ ปลูกจำปาคำค่ะเนาะอ่า ก็จะได้ไวกว่าเนาะค่ะเนาะปลูกจำปาคำก็อ่าเลย อ่าเฮ็ดวิธีนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าปกติการใส่แขนก็จะ